สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุก @netizen ผู้บรรยายการสอนในวันนี้กับ Nacademy สำหรับธุรกิจที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมในปัจจุบัน คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการจัดการเรื่องของกำลังการผลิต ตลอดจนการวางแผนการผลิต จะต้องใช้การจัดการที่มีความสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ตลอดจนการวางแผนให้ซัพพลายเออร์เข้ามาส่งวัตถุดิบได้อย่างทันท่วงที สำหรับ Course Outline นะครับ เรื่องราวที่จะมาเรียนทั้งหมดในส่วนของ SAP Overview PP ก่อนอื่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Overview นะครับ ใน Overview นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยความต้องการนะครับ ความต้องการของ Production เนี่ยเริ่มต้นก็จะมาจากฝั่งของเซลล์นะครับ ก็คือ SD นั่นเองนะครับ เมื่อ SD นะครับส่งความต้องการมานะครับ ก็จะมีการ plan นะครับ การ plan ด้วย Demand Management นะครับ หรือถ้าในภาษาที่ใช้กันบ่อยๆ ในระบบ SAP นะครับ ก็จะเป็น PIR หรือย่อมาจาก Plan Independent Requirement นะครับ เมื่อ plan เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ MRP นะครับ หรือ Material Requirement Planning นะครับ ก็คือจะเป็นการ run MRP นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะประมวลผลความต้องการต่างๆนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่นะครับ การทำ ProductionPlanning นะครับ ถ้าเป็นการมีความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะครับ ก็จะออกมาเป็น Production Plan หรือถ้ามีการซื้อนะครับ การซื้อไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ